大家好，我叫 Puripat Muangprom
ต้าเจี้ยห่าว หว่อเจี้ยธนชัย เหมทานนท์ วันนี้เรามารู้จักกับเทศกาลวันตรุษจีนกันนะครับ ที่มาของวันตรุษจีนเกิดจากการจัดขึ้นเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนั้น ประเทศจีนปกคลุมไปด้วยหิมะจึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีนครับ ปีศาจร้ายในวันตรุษจีนที่ทุกคนหวาดกลัวนะครับ วันตรุษจีนถือเป็นวันปีใหม่ตามปฏิทินจีน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ นับได้ว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดสำหรับคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนเป็นอย่างมาก สิ่งที่เรามักพบเห็นเป็นประจำในเทศกาลตรุษจีนคือ การประดับประดาตกแต่งบ้านเรือนสถานที่ต่างๆไปด้วยสีแดง ซึ่งตามความเชื่อของวัฒนธรรมจีนได้ยกสีแดงให้เป็นสัญลักษณ์ของความมงคล มีความโดยทั่วไปถึงความมั่งคั่งร่ำรวย มีสุขตลอดทั้งปี โดยส่วนใหญ่คนจีนและคนไทยเชื้อสายจีน มักจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงาม พากันออกไปเที่ยวตามสถานที่ไหว้ตรุษจีนต่างๆ โดยจะมีการไหว้เทพเจ้า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยอาหารผลไม้ เครื่องเซ่นไหว้ ตามธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองในวันปีใหม่ ซึ่งหลังการไหว้บรรพบุรุษก็จะมีการจุดประทัดกัน ซึ่งจะ ซึ่งคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมถึงต้องจุดประทัดในเทศกาลตรุษจีน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักปีศาจเหนียน ตำนานวันตรุษจีนที่เป็นต้นกำเนิดของความเชื่อในเรื่องการจุดประทัดในวันตรุษจีนนะครับ
เรามารู้จักปีศาจเหนียนกันนะครับ ปีศาจเหนียน เหนียน เป็นสัตว์ประหลาดหัวมีขนรุงรัง ลำตัวใหญ่กว่าสิงโตถึงสองเท่า มีเขี้ยวที่ยาวและคม ดุร้ายเป็นอย่างมาก อาศัยในทะเลลึกเป็นเวลายาวนาน ทุกปีพอถึงปีสิ้นปีก็จะปีนขึ้นฝั่งมาอาละวาดทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยง เพื่อไล่ล่าจับกินเป็นอาหาร จนทำให้ผู้คนหวาดกลัวกันมาก สวรรค์จึงลงโทษเหนียนโดยคำสาปทำให้แข็งกลายเป็นหิน แต่ในหนึ่งปีคำสาปนี้จะคลายลงในวันสิ้นปี ก่อนที่จะกลับมาแข็งเป็นหินใหม่อีกครั้ง เมื่อแสงอาทิตย์ของวันสิ้นปีใหม่จีนส่องลงมาดังนั้นทุกปีพอถึงวันสิ้นปี ผู้คนในหมู่บ้านบนภูเขาต่างก็อุ้มลูกจูงหลานเข้าไปในหุบเขาลึกเพื่อซ่อนตัวไม่ให้ปีศาจเหนียนมาทำร้าย วันสิ้นปีในหนึ่งปี คนในหมู่บ้านต่างก็กำลังพากันหอบลูกจูงหลานเพื่อไปหลบภัย มาจากนอกหมู่บ้านเดินทางเข้ามายังหมู่บ้านนี้ ในขณะที่ทุกคนต่างตกอยู่ในภาวะรีบร้อนหวาดกลัว จึงไม่มีใครสนใจชายแก่ขอทานคนนี้ มีเพียงยายแก่คนหนึ่งพบเห็นและให้อาหารแก่ชายแก่ พร้อมแนะนำให้รีบขึ้นมา ให้เขาไปซ่อนตัวจากปีศาจเหนียน ชายแก่ผู้นั้นกลับไม่มีทีท่าสีหน้าเกรงกลัวอะไรเลย พร้อมกล่าวว่า หากแม้นว่าท่านให้ข้าพักที่นี้หนึ่งคืน ข้าจะขับไล่ปีศาจเหนียนให้ท่าน ยายแก่มองเขาด้วยความสงสัย แต่ด้วยความที่เวลาเร่งรีบที่ต้องเดินทางขึ้นเขาไปหลบภัย ยายแก่จึงไม่มีทางเลือก และจำต้องทิ้งบ้านนี้ขึ้นเขาไปหลบภัย พอถึงเที่ยงคืน ปีศาจเหนียนก็ตรงดิ่งมายังหมู่บ้าน มันพบว่าบรรยากาศในหมู่บ้านไม่เหมือนกันกับทุกปี บ้านของยายแก่คนนั้น ทางด้านทิศตะวันออกบนประตูแปะกระดาษสีแดง ในบ้านจุดเทียนสว่างไสว ปีศาจเหนียนเริ่มตัวสั่นไปหมดทั้งร่าง พร้อมส่งเสียงร้องออกมา ปีศาจเหนียนหันไปจ้องเขม็งยังบ้านของยายแก่ชั่วครู่ ทันใดนั้นมันก็วิ่งเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง พอเข้าไปใกล้ประตู ภายในบ้านก็มีเสียงประทัดดังปังปังขึ้นมา ทำให้ปีศาจเหนียนตัวสั่นเพิ่มเป็นขึ้นเป็นทวีคูณ และไม่กล้าเข้าไปใกล้อีก เช้าวันที่สองในวันปีใหม่ ผู้คนที่ไปหลบภัยกลับมาเห็นหมู่บ้านก็ตกใจ หมู่บ้านของตนกลับสงบสุขไม่เหมือนทุกปีที่ปีศาจเหนียนเคยมาอาละวาด เวลานั้นยายแก่ก็รีบอธิบายกับพวกผู้คนในหมู่บ้านว่า ว่านี่เป็นคำสัญญาของชายแก่ขอทาน ชาวบ้านสงสัยจึงมุ่งหน้าไปยังบ้านยายแก่ก็พบกระดาษสีแดงที่แปะอยู่หน้าประตู ภายในสวนไม้มีกอกอไผ่ที่ยังเผาไม่หมด และยังคงส่งเสียงระเบิดเปาะแปะ และภายในบ้านยังมีเทียนสีแดงที่ยังคงส่องสว่างเหลืออยู่ ชาวบ้านต่างดีใจกันมาก และทำให้ชาวบ้านได้รู้ว่า ปีศาจเหนียนกลัวสีแดง แสงไฟ และแสงประทัด ตั้งแต่นั้นมาในคืนวันสิ้นปี ทุกบ้านต่างก็แปะกระดาษสีแดง ชักเสียงดัง และแต่ละบ้านจุดไฟสว่างไสว เพื่อกำจัดปีศาจร้ายเหนียน และเฝ้ารอให้แสงอาทิตย์ของวันปีใหม่ขึ้นอย่างสงบสุข
กิจกรรมที่ทำในวันตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ก็เป็นการฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและมีการฉลองเป็นเวลานานถึง สิบห้า วัน ใครที่ไปทำงานห่างจากบ้านเกิดต่างก็พยายามสุดความสามารถที่จะกลับมาฉลองวันปีใหม่ที่บ้าน วันนี้เราจะมายกตัวอย่างคำว่า กุ้ยเจีย แปลว่ากลับบ้านครับ
การเตรียมงานฉลองเทศกาลตรุษจีน งานจะเริ่มหนึ่งเดือนก่อนวันตรุษจีน คล้ายกับวันคริสต์มาสของประเทศตะวันตก ผู้คนเริ่มซื้อของขวัญสิ่งต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ บ้านเรือน เสื้อผ้า และอาหารทำความสะอาดครั้งใหญ่ บ้านเรือนและอาคารสำนักงานต้องได้รับการทำความสะอาดครั้งใหญ่ นำขยะไปทิ้ง ขจัดฝุ่นจากการตกแต่งโบราณออกไป ประตูหน้าต่างมักสร้างด้วยสิ่ง ที่ใช้สีแดงเป็นพื้นหลัง ประชาชนชาวจีนจะประดับประดาด้วยกระดาษสีทองพร้อมด้วยอักษรจีน อยู่สู้สิ่งชั่วร้าย และอวยพรปีใหม่ คืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม คือคืนก่อนวันตรุษจีน หรือก่อนขึ้นปีใหม่จีน เรียกว่า ชูซี ซึ่งเป็นคืนที่สำคัญที่สุด เป็นวันที่ครอบครัวมีการรวมญาติเพื่อรับประทานอาหารเย็นร่วมกันเป็นประจำทุกปี ซึ่งอาหารเย็นที่รับประทานกันในครอบครัวของคนจีนเรียกว่า เหนียนเจี้ยฟาน อาหารมื้อค่ำวันขึ้นปีใหม่ เมื่อถึงเที่ยงคืน คนจีนทางเหนือ ก็เริ่มทำเกี๊ยว หรือเจียวจื่อ หรือว่าเกี๊ยว คนจีนทางใต้ก็จะปั้น ลูกที่นำไปอธิษฐานเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนจะตื่นแต่เช้าเพื่อออกไปเยี่ยมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในบ้านและญาติเพื่ออวยพรปีใหม่ โดยคำศัพท์ในครั้งนี้ก็มีคำว่า เจียวจื่อแปลว่าเกี๊ยว หงเซ่อแปลว่าสีแดง และหงเปาแปลว่าอั่งเปาครับ
คำคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งเติงหลงแปลว่าโคมไฟจีน สองขว้างเปียวป่าแปลว่าจุดประทัดครับ สามอู่ฉือ อู่หลงเชิดสิงโตและเชิดมังกรครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ